ในการที่จะป้องกันไม่ให้ไม่ให้เกิด food waste มากขึ้นนะคะ you ต้อง manage ในการที่จะใช้ surplus ให้ถูกต้อง เราเอาไปกระจายนำไปส่งต่อให้กับคนที่เขาต้องการ หรือเขายังเข้าไม่ถึงอาหารส่วนเกินนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้อาหารส่วนเกินที่ดีเหล่านี้ค่ะกลายไปเป็น food waste หรือไปเป็นขยะอาหาร จริง ๆ อาหารมันไม่ได้แพงแต่ถ้าไม่มีเงินก็ก็ซื้อไม่ได้อะค่ะ SOS เนี่ยค่ะก็คือจะสร้างระบบ System ที่เข้าไปรับอาหารเราเรียกว่า surplus food หรืออาหารส่วนเกินนะคะจาก partner ของเราที่เป็นที่เป็นโรงแรมนะคะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหาร หรือว่าเป็นผู้ผลิตหรือเป็นซัพพลายเออร์ค่ะที่มีอาหารส่วนเกิน โดยการที่เราใช้ระบบโลจิสติกแบบ cold chain ก็คือควบคุมอุณหภูมิไปตลอดนะคะเราก็ไปบริจาคให้กับชุมชน หรือว่าองค์กรการกุศลอื่นๆนะคะที่เขาเดือดร้อน เดือดร้อนในที่นี้หมายความว่าเขาเข้าไม่ถึงอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะหรือว่าไม่มี access ในการเข้าถึงอาหารที่จะทำให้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 เขาได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน
Today we used them and we made something, and we uh, have a community that's very hungry and they're looking for something to eat. So we just, uh, with S O S as a partner, match that up, like match the, match the ingredients we have with the demand for, for some delicious food. Often the perception is that food waste is food that comes from the bin or is like ready for the bin. Most of the food waste is generated because it doesn't have the right sales channel or it's difficult to sell. It's not off and it's not bad and it's not spoiled. They're beautiful ingredients. So if the farmers happen to have a big harvest of, say, cabbage like this week, they have all the cabbage, but maybe the consumers here in Bangkok don't buy all the cabbage. And then it's left over on the shelf. It's still perfect. It's still perfect quality. But when the fresh load comes in, the old stuff gets taken off the shelf. And normally these products go in the bin. And so S O S brought these, uh, surplus ingredients to us, um, and we've used all of these vegetables, and we've been collecting surplus ingredients as well to add to this menu. And there it's mostly things like we made a tom yum today with salmon, um, and it's the salmon heads and the salmon bones that we don't usually use because mostly the salmon we use in our operation is for smoked salmon, so we use the fillets, but the rest makes really nice, uh, tom yum. The salmon heads are just as fresh as the rest of the salmon. It doesn't mean it's not fresh, right? It's the same quality, the same, uh, level of food, the same standard of food that we normally do. It's just parts that we normally can't use anywhere.
ตอนที่ยังไม่มียังไม่มีโควิดเข้ามานะคะ เราจะทำงานกับภาคส่วนที่เป็นองค์กรที่เป็นองค์กรการกุศล เช่นบ้านเด็กกำพร้านะคะ หรือยกตัวอย่างเช่นศูนย์พักพิงคนไร้ที่พึ่ง แต่พอโควิดมันเกิดขึ้นนะคะ คือแกป ของความเดือดร้อนอ่ะมันมันเห็นได้ชัดมากขึ้นนะคะ ระหว่างคนที่มีกับคนที่ที่ไม่มีหรือเข้าไม่ถึงหรือมีน้อย เพราะว่าเนื่องจากเกิดการตกงานเกิดขึ้นแน่นอนอย่างชุมชนที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือชุมชนมาชิมใช่ไหมคะ อยู่กลางเมืองเลยอยู่ตรงสุขุมวิทซอยหนึ่งสมาชิกในชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในโรงแรมทำงานในร้านอาหารทำงานในธุรกิจที่ในช่วงโควิดเขาทำไม่ได้ทำให้ความเดือดร้อนมันเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ จริงๆอาหารมันไม่ได้แพงแต่ถ้าไม่มีเงินก็ก็ซื้อไม่ได้อะค่ะแล้วหลายคนตกงานหลายๆคนทำได้ชั่วโมงการทำงานน้อยลงทำให้การจับจ่ายใช้สอยไม่ไม่ได้คล่องเหมือนเมื่อก่อน โดยเฉพาะในชุมชนเมือง ที่ถ้าสมมุติเราเปรียบเทียบ คนกลับบ้านไปเยอะใช่ไหมคะ เวลาเราว่างงานเราก็จะกลับบ้านต่างจังหวัดแต่คนที่ยังอยู่ที่นี่อะค่ะ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้
พวกตกงานเยอะมากเลยครับทั้งลูกผมโดนหักค่าแรงอย่างเงี้ยทำไปแต่เช้ากลับมาสองสามทุ่มเนี่ยค่าแรงลดอีกครับแต่ต้องจึงยอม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 ทำงานนะครับ ที่มีแม่บ้านเขาทำก็ นะก็ทำทุกวันแต่ว่าค่าแรงเขาลดนะครับ ไม่มีเหมือนเมื่อก่อนนี้ทำระยะยาวกว่าเก่า จากแปดชั่วโมงกลายเป็นสิบ สิบเอ็ดชั่วโมงครับลำบากมากตอนนี้ครับยิ่งคนต่างชาติมาอยู่กับเราเนี่ยเขาต้องทำงานแล้วค่าห้องค่าน้ำค่าไฟต้องจ่ายแล้วค่าแรงเขาก็ไม่ได้เยอะหนักมากเลยครับเป็นภาระมาก เพราะว่า มันต้องซื้อทุกอย่างผักแพงมะนาวอะไรแพงหมดเลยที่ตลาดถ้ามีมาให้เนี่ยก็ยังช่วยเหลือตอน มี ทำกับข้าวตอนเย็น แล้วก็มีตอนเช้าบวกอีกทุนไปหน่อยหนึ่งนอกนั้นก็หากินเองเยอะไปหากินเองไปต่อถ้าเกิดว่า เช้าก็ซื้อเย็นก็ซื้อโอ้ อันนี้เรามีผ่อนเบานิดนิดนิดคือเดินห้างนี้หมดสิทธิ์แล้วในชุมชนไม่มีไปแล้วแล้วก็มีโครงการเราเราชนะชัยชนะคือไปรูดของมาเพื่อทำประกอบอาหารเครื่องปรุงอะไรเนี่ยอย่างน้ำมันอย่างเงี้ยพริกอย่างเงี้ยเขารูดมาก่อน รูดมาไว้แล้วมีอาหารที่แจกมาให้เขาก็ทำกับข้าวได้เลยนะก็ประหยัดไปอีกเยอะหนึ่ง อาหารที่แจกทุกวันอาทิตย์นะครับผมจะแบ่งจัดสรรว่าใส่ถุงมอบให้ครัวเรือนครัวเรือนไปอาทิตย์นี้แจกจากทางหัวถนนหรือตรงไหนให้ถึงตัวนี้หมดตรงนี้อาทิตย์หน้าก็เอาตอกตัวนี้ไปโดยที่ไม่มีการแย่งอาหารกันและไม่มีการต่อแถวกันคือเสี่ยงกับเรื่องโควิดนี้เนี่ยครับ
สำหรับอาหารบริจาคอะค่ะ มันเป็นอะไรที่คาดเดาปริมาณไม่ได้ค่ะ ว่าเออวันนี้ถ้า business หรือว่าธุรกิจเขาทำขายดีอะไรเงี้ยค่ะ ของบริจาคแน่นอนว่าก็เหลือน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเวลาที่เราจะนำส่งอาหาร หรือว่าเริ่มการทำงานช่วยเหลือชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องแจ้ง ตรงนี้เข้าไปด้วยว่าเรามีข้อจำกัดว่าอาหารเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะ หนึ่ง ตัน สอง ตัน ทุกครั้งไป บางครั้งอาจจะเหลือ ห้าร้อย กิโล ทางชุมชนนะคะ ผู้นำชุมชนหรือว่ากลุ่มที่ดูแลอาหารบริจาคอะค่ะ ก็จะต้อง อ่า นำไปจัดการให้ แบ่งปันกันให้อย่างทั่วถึง หรือถ้ามันไม่ทั่วถึงอะค่ะ ทางหัวหน้าชุมชนเขาจะทราบอยู่แล้วว่า อ่า ครอบครัวไหนเดือดร้อนที่สุด ครอบครัวไหนต้องการมากที่สุด ก็เรียงลำดับจัดความสำคัญกันไปอะค่ะ ทุกๆครั้งที่มีการปรุงอาหารในครัวรักอาหารนะคะ เราก็จะมีการ ใส่น้ำหนักของเนื้อสัตว์ เพื่อที่จะเอาไปคำนวณต่อว่าโปรตีนมันเท่าไหร่ จำนวนของผักหรือผลไม้ที่เรานำมาเสิร์ฟอะค่ะ ว่ามันได้แร่ธาตุเท่าไหร่ แล้ววิตามินประมาณเท่าไหร่นะคะ โดยการใช้สูตรการคำนวณง่ายๆอะค่ะ ก็ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราพยายามทำ อย่างเช่น แต่ว่าถ้าเป็นการบริจาคอาหารทั่วไปที่เรารับออกมาจาก จากผู้บริจาคทุกวันอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีการจัดสรรเก็บข้อมูลด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเราเก็บข้อมูลผ่าน Data Mobile Application อยู่แล้วว่า เบเกอรี่ไปลงชุมชนนี้เท่าไหร่ ผักไปลงชุมชนนี้เท่าไหร่ เสร็จแล้วพอสิ้นเดือนนะคะ มันก็จะคำนวณออกมาว่าชุมชนนี้สมมุติว่าได้รับขนมปังมากเกินไป ชุมชนนี้สมมุติว่าได้รับ ของหวานมากเกินไป เราก็จะทยอยคัดออก ถ้าชุมชนนี้ lack คาร์โบไฮเดรต เราก็จะพยายามหาคาร์โบไฮเดรตเสริมเข้าไป เพราะฉะนั้นใน Data Report ของเราอะค่ะ ที่ ที่ทั้งใช้ในภายใน แล้วก็ทั้งที่ส่งให้กับผู้บริจาคค่ะ จะรวมเรื่องของ Nutrition ไปด้วย